สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ เราพูดถึงหนังไทยกันค่อนข้างบ่อยนะครับ และสัปดาห์นี้ก็มีหนังไทยให้คุยถึงอีกแล้ว เข้าฉายตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน 2565 นั่นก็คือเรื่องฮักเจ้าอีหลีเป็นผลงานของค่าย M39 ร่วมกับก้าวหน้านะครับ มีนักแสดงนำอยู่ ทั้งหมด 6 คน แต่ที่จริงแล้วพี่โอว่านักแสดงนำในเรื่อง มันตัวหลักตัวเด่นก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือคนนี้นะครับ ชื่อว่าเต๋าภูสินทร์เดี๋ยวพี่โอแนะนำก่อน คือหลายท่านที่เป็นคอเพลงลูกทุ่งเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว แต่คนชมภาพยนตร์ไทยทั่วไปบางคนที่ไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งอาจจะไม่รู้จักนะครับ ทั้งหมด 6 คนนี้มีอยู่ 2 คนเท่านั้นที่พี่โอรู้จัก ไม่ได้หมายความว่ารู้จักสนิทสนม คือรู้จักผลงานเพลง รู้จักเพราะเคยเห็นผลงานนะครับ คนที่พี่โอติดตามเลยเนี่ย กดติดตามเลย ทุกช่องทาง <laughs> น้องต้าวหยอง <laughs> ครับ ก็จะเป็นสิ่งที่พี่โอตั้งความหวังไว้สูงกับหนังเรื่องนี้มาก เพราะว่า ไม่ว่าจะไปเมเจอร์หรือโรงภาพยนตร์สาขาไหนก็แล้วแต่มีโปสเตอร์ขนาดใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกขึ้นเป็นแบบว่าวอลเปเปอร์เลยของต้าวหยอง อยู่แทบจะทุกโรงภาพยนตร์นะครับ เยอะกว่าพระเอกอีก พระเอกนี่โปสเตอร์ก็มีแต่พี่โอไม่ขึ้นนะ พระเอกก็คือเต๋าภูสินในเรื่องชื่อเคนนะครับ ตอนแรกเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของวงดนตรีระเบียบวาทศิลป์ซึ่งระเบียบวาทศิลป์เนี่ยก็น้องต้าวหยองเขาอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่ามีท็อปนารากรใช้ชื่อจริงเล่นในเรื่องนี้ท็อปนารากรคือคนนี้ คนไปไหนละคนนี้ ใช้ชื่อจริงเล่นในเรื่องนี้พี่โอก็เลยรอว่าเมื่อไหร่จะได้เอ่ยชื่อนักร้องนักแสดงคนอื่นๆซึ่ง เป็นชื่อจริงสักทีเรานึกว่าจะใช้ชื่อจริงทั้งหมดไงพอมาคนนี้เอ๊ะไม่ใช่ในเรื่องชื่อแม็ก แต่นี่มันหน้าของต้าวหยองนี่นา ก็เลยสรุปได้ว่ามีใช้ชื่อจริงแค่คนเดียวนะครับก็คือท็อปนารากรนอกนั้นนี่โดมอะคาเดมี่กับกวางจิรพันธ์สองคนนี้ตัวประกอบชัดๆเลยนะครับ คนที่เด่นก็จะมีแค่เต๋าภูสินทร์ซึ่งแสดงเป็น ตลกนี่ในโปสเตอร์เขาบอกว่าตลก หล่อมักนก หล่อมักนกตลกมักม่วน ก็ คือเป็นตลกที่ใฝ่ฝันจะเป็นนักร้องหมอลำ พระเอกหมอลำที่โด่งดัง เหมือนกับท็อปนารากรเขาก็เลยก๊อปทุกวิธีการของท็อปนารากรเนี่ยว่าทำยังไงดังไม่ว่าจะเป็นการเสยผมการส่งความรักการ ร้องการแต่งตัวการอะไรทุกอย่างก๊อปหมดแต่เรื่องนี้มันมีข้อดีตรงนี้แหละคือสอนให้รู้ว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นดีที่สุดครับการจะก๊อปใครนั้นเป็นเรื่องไม่ดีเลยอย่างช่องเนี้ยก็โดนคุณผู้ชมบางท่านที่เจตนาดีแต่ว่า พี่โอไม่ทำตามนะก็บอกว่าไม่ดังสักทีให้ก๊อปช่องอื่นพี่โอก็ไม่ได้ทำนะครับเราอยู่ของเราอย่างนี้ดีอยู่แล้วเราก็เป็นตัวของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าจะดังระดับไหนก็แล้วแต่จะดังน้อยจะมีคนดูแค่10คนจะไม่มีคนดูเลยอย่างในเรื่องบางจากบางตอนหรือจะมีคนดูเยอะ มากเกินกว่าที่เราคาดคิดแต่เราก็ภูมิใจในจุดที่เราอยู่เพราะว่าเราได้แสดงความเป็นตัวเองนี่คือข้อดีที่หนังเขาเน้น มาสอนเรานะครับและในหนังก็มีหลายฉากหลายตอนที่ แสดงให้เห็นถึงความซาบซึ้งและทำให้คนดูเข้าใจในเรื่องนี้เขาอยากเป็นนักร้องแล้วในที่สุดก็ได้เป็นนักร้องเนื่องจากว่าท็อปเสียงเสีย ท็อปเสียงเสียก็เลยได้ขึ้นมาแทนแล้วปรากฏว่าไอ้การก๊อปของเขาเนี่ย โอ้พี่โอไม่ได้บอกนะว่าคลิปนี้ spoil บอกไปที่ชื่อคลิปแล้วนะก็แต่ว่า spoil ไปก็ไม่ได้เสียอรรถรสอะไรมากนะครับเพราะว่าอรรถรสที่จริงในเรื่องนี้ก็คือการไปฟังเพลงเพราะๆเรื่องนี้มีความสั้นมาก <laughs> ไม่มีความยาวครับสั้นแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง77นาทีนะครับตามรายงานที่เขาบอกสั้นแป๊บเดียวก็จบแล้วแต่เรารู้สึกเหมือนกับหนังยาวนานมากเพราะว่า หนังไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องอะไร ที่โหดร้ายกับเรามากไงก็เป็นหนังที่เดินเรื่องไปเรื่อยๆ สลับกับการฟังเพลงเราก็เลยรู้สึกว่าหนังมันค่อนข้างนานจนเกินอิ่มนะครับก็พอจบหนังปุ๊บก็เฮ้ยทำไมเวลามันเพิ่งผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวเราจองตั๋วหนังไว้2เรื่องเวลาห่างกัน2ชั่วโมงเหลือเวลาว่างเป็นชั่วโมงไปกินข้าวได้หลายจานเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นหนังที่ให้เราเรื่องการฟังเพลงได้ดีมากและสิ่งที่พี่โอ spoil เนี่ยไม่เสียอรรถรสเพราะอรรถรสคือการฟังเพลงเท่านั้นส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่มีอรรถรสอะไรให้เสียอยู่แล้วมันเป็นหนังที่ดูได้สบายๆเป็นหนังแนวตลกนะครับตลกถึงแม้ว่าจะมีคติสอนใจมากแต่ก็ตลกตูมตามมาก็ตลกเนี่ยเห็นฉากถือไมค์ ทั้ง6คนเนี่ย เราก็หวังว่าจะมีตูมตามร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งไม่มีนะครับมีแค่ออกเสียงอ๋อ คือสอนต้าวหยองร้องเพลงมีแค่นั้นแล้วก็มีฉากเป่าแคนซึ่งไม่ใช่เป่าจริงด้วยเป็นเสียงแคนของใครก็ไม่รู้ใส่เข้ามาแทนพี่โอก็ผิดหวังกับตรงนี้ นอกจากผิดหวังกับต้าวหยองเพราะว่าหวังว่าต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์จะมีบทมากกว่านี้ รู้ว่าไม่ได้เป็นตัวเอกอะรู้ว่าคนนี้เป็นตัวเอกแต่นึกว่าอย่างน้อยเป็นพระรองก็ยังดีถ้าท็อปนรากรร้องเพลงไม่ได้คนที่เป็นเบอร์รองก็ควรจะเป็นต้าวหยอง ไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นตลกซึ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วอ้าวนี่ ไม่ได้เป็นทั้งตัวอิจฉาไม่ได้เป็นทั้งตัวร้ายไม่ได้เป็นทั้งกลุ่มเพื่อนพระเอกด้วยกลุ่มเพื่อนพระเอกมี3คน คือเป็นตัวประกอบสุดๆแบบไม่ต้องมีก็ได้อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่พี่โอแค้นใจมากแล้วก็ทุกคนก็ต้องรู้ว่าพี่โอคงให้คะแนนเรื่องนี้ไม่เต็มแน่ๆเพราะว่ามาทำให้ ต้าวหยองของพี่โอเป็นตัวประกอบคือไปดูต้าวหยองในเรื่อง อะไรนะหอแต๋วแตกแหกโควิด ล่าสุดอะ ยังจะดูมีบทบาท มีเรื่องราวที่เป็นบทของเขาเองดีกว่าเรื่องนี้เลยครับก็เป็นสิ่งที่พี่โอว่า หนังของระเบียบวาทศิลป์แท้ๆแต่ ให้ต้าวหยองใช้ต้าวหยองไม่คุ้มเลยมีแต่มีเพลงนะครับมีเพลงของเขาอย่างเดียวที่คุ้ม แต่ตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเขาควรจะต้องเป็นเบอร์รองคืออย่างน้อยไอ้พระเอกเนี่ยมันต้องฝ่าฟันคนนี้ก่อนถึงจะไปถึงคนนี้ได้ถ้าให้คนนี้เป็นตัวเอกนะเพราะคนนี้ก็เป็นนักร้องของวงระเบียบอยู่แล้วครับส่วนสองคนนี้ ยิ่งตัว ถึงจะเป็นตัวประกอบแต่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนพระเอกเป็นกลุ่มเดียวกับอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับ และเนี่ยบททีแรกเหมือนจะดีทีแรกเหมือนจะมีดราม่าในเรื่องดราม่าว่าโอ้โหพอเข้ามาในวงระเบียบนะก็จัดระเบียบอะไรมหาศาลจนคนอื่นเอือมระอาแล้วอยู่ดีๆก็กลับหน้ามือเป็นหลังมือเฉยๆแล้วก็มี สนิทสนมกับพระเอกจนพี่โอรู้สึกเหมือนกับการเป็นคู่จิ้นนะ <laughs> เหมือนเอ๊ะตกลงเรื่องนี้มันจะเป็นหนังวายหรือเปล่าทำไมมันดูเขาเห็นอกเห็นใจกันดูเขารักกันดีเหลือเกินนะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วคือมีต้าวหยองอยู่คนหนึ่งแล้วซึ่งเขามีข่าวเป็นจิ้นกับพี่อะไรนะพี่เบิ้ลปทุมราชใช่ไหม พี่โอดูคลิปบ่อยๆนะก็เห็นคนดูรู้สึกว่าอย่างนั้นก็นึกว่าอาจจะมีคู่วายสักสองคู่แต่ว่าในเรื่องนี้เล่นเป็นตัวดีตัวผู้ชาย ที่รักผู้หญิงนะครับก็มาจีบคนนี้อันนี้เป็นเพื่อนเฉยๆเนี่ยก็ผิดหวังที่มันไม่ได้เป็นหนังวายครับ ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงเราหวังให้เป็นหนังวายก็มันมีลักษณะเราดูเห็นในตัวอย่างเราก็รู้สึกใช่ไหมว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ผิดหวังในเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านี้ครับแต่ส่วนเนื้อเรื่องนั้นเนื้อเรื่องก็คือเมื่อ ท็อปเสียงเสียแล้วคนนี้ก็ใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้อง ปรากฏว่าคนนี้ทำแทนไม่ได้สร้างความวิบัติให้กับวงอย่างมากมายมหาศาลแล้ว เจ้าตัวเองไม่ได้รู้สึกพี่โอว่าการแสดงของเขาเนี่ยพี่โอว่านักแสดงทุกคนแสดงดีหมดนะแต่บทภาพยนตร์หรือการกำกับ ให้นักแสดงสื่อในสิ่งในใจที่ออกมาเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนกับว่าเขาเป็นคน ไม่สนใจใครเลยไม่รักใครเลยไม่เป็นห่วงใครเลยคือห่วงแต่ตัวเองเท่านั้นต่อให้ตัวเองทำคนอื่นล่มจมก็ไม่ได้รู้สึกสำนึกต่อให้มีคำพูดขอโทษออกมาก็ไม่รู้สึกแล้วคนอื่นก็ยังรักเขาเอ็นดูเขาอยู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากถึงแม้ว่าจะจบดี happy ending ก็เถอะแต่ว่ามันก็กลับหน้ามือเป็นหลังมือเร็วเกินไปนะครับเหมือนอย่างคนนี้เปลี่ยนนิสัยเร็วเกินไปนี่ก็ประสบความสำเร็จเร็วเกินไปนี่อยู่ดีๆก็ป่วยง่ายเกินไปจะแค่กินมะนาวเท่านั้นเองนะครับตามบทตามเรื่องที่เห็นคือ หนังเรื่องนี้ไปดูเพื่อฟังเพลงได้ครับไปช่วยกันอุดหนุนหน่อยพี่โอดูรอบแรกที่โรงภาพยนตร์แถวบ้านพี่โออะมีคนดูแค่2คนน่าสงสารมาก น่าเป็นห่วงนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ารายได้จะเท่าไหร่จะคุ้มค่าโปรโมทคุ้มค่าตัวคุ้มอะไรอะไรหรือไม่ ก็ถือว่าไปฟังเพลง ที่เราชอบกันก็แล้วกันนะครับส่วนเนื้อหาก็ดูเพลินๆดูไปกินป๊อปคอร์นไปก็ได้พี่โอก็อยากจะให้เรื่องนี้ถ้าไม่ใช่หนังไทยถ้าไม่ใช่ ต้าวหยองที่พี่โอชอบถ้าไม่ใช่ตูมตามที่พี่โอ ชอบทุกเรื่องนะครับ ที่จริงชอบเขาทุกเรื่องเรื่องนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พี่โอก็อาจจะให้เรื่องนี้4 เต็ม 10แต่เนื่องจากว่ามีสิ่งที่พี่โอชอบมีต้าวหยองกับเพลงพี่โอพูดหลายครั้งแล้วนะ <laughs> คือสรุปว่าพี่โอชอบต้าวหยองนะ FC นะครับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับตูมตามด้วย และอยากสนับสนุนหนังไทยด้วยก็เพิ่มจาก4เอาเป็นคะแนนช่วย4มันจะตกไง5ก็คาบเส้นให้6เต็ม 10ครับ นี่ช่วยเต็มที่เลยครับ ถ้าใครดูเรื่องนี้แล้วไม่สนุกก็ถือว่าไปฟังเพลงและไปช่วยอุดหนุนหนังไทยกันก็แล้วกันนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องมีพูดจาไม่ดีดูหมิ่นบูลลี่เกลียดชังซึ่งคลิปนี้น่าจะมีเยอะพอสมควร ตลกในเรื่องนี้ก็ เอาตลกในเรื่องนี้มีเรื่องนี้ไม่ใช้คำหยาบนะครับไม่ใช่คำหยาบแต่ว่ามันก็มีกูมึงเล็กน้อยแล้วก็ มีมุกตลกที่ไม่ตลกอยู่พอสมควรครับนอกจากคนนี้จะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือไอ้ตัวเจ้านายที่เป็นตัวคนอาเซียนะนั่นก็อยู่ดีๆก็กลายจากคนใจดีก็ดูเป็นคน พูดจาส่อเสียดดูหมิ่นเกลียดชังไปเฉยเลย บุคลิกตัวละครเปลี่ยนได้ง่ายมากโดยเฉพาะตัวหลักซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ไม่สนุกส่วนสิ่งอื่นๆที่ทำให้ไม่สนุกในเรื่องนี้ก็มีอีกแต่พี่โอไม่พูดละพอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับถ้าพูดจาไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วย ก็ไปอุดหนุนหนังไทยกันนะครับถ้าเต็มใจ ถ้ายินดี พบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ